อ๋อ
เอ่ออย่างนี้นะคะเขาบอกว่า เป็นทางเขาเรียกอะไรถ้าโดนในเรื่องตัวเองเนี่ยโดนแบบโทษทันหรืออะไรตัว
อืม
ค่ะ
เองเนี่ยที่แบบร้ายแรงถึงขั้นแบบ อ่าพูดง่ายเหมือนคดีอาญา
เอาขึ้นขึ้นขึ้นลง
ใช่
คดีอะไร
ขึ้นศาลว่าไง
ค่ะค่ะ
อ่าเหมือนคดีอาญาคดีอะไรเนี่ยอาญาเนี่ยไม่โดนแต่เหมือน
อืม อืม
ค่ะ
จะโดนทางเรื่องวินัย
วินัยเหรอคะ
อ
จะโดนทางเรื่องวินัยเพืราะในนี้ลาพิษลาชูรี่ขึ้นหมายถึงว่าจะมีปัญหาด้านตำแหน่งการงานราชการ
ม อืม
จะโดนด้านวินัยมากกว่าแต่ทางด้านอาญาจะไม่โดนค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะ
กราบขอบพระคุณ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับก็ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเพราะสามีไม่ได้เป็นคนทำค่ะ
อ้าว
เพื่อนร่วมงานเขาแกล้งกัน
ค่ะ โอ
น่าธรร้มดานะอ่า
ค่ะ
ขอบคุณค่
จ้าครับผม
ขอบพระคุณนะคะสวัสดี
ะ
นะครับเอส
ค่ะ
เอ็ม เอส นะครับท่านส่งมาได้นะครับ
ส่งมาเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์จดแล้วก็
นะหลายๆข้อความก็ได้นะครับหรือว่าหลายๆเรื่องราวก็ได้เช่นอย่างนี้
ใช่เพราะยังไงอาจารย์ก็จะคำนวณอืม
นะครับอ้าววันที่สองเดือนสิบครับสองห้าหนึ่งหนึ่งครับถามเรื่องทั่วๆไปแน่นะอาจารย์นะ
ค่ะ
ครับผมนะท่านท่านถ้าเกิดเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับท่านจะถามเรื่องโชคลาภสุขภาพตำแหน่งหน้าที่การงานนะเรื่องบ้านเรื่องช่องได้บ้านเลขที่นี้ถูกโฉลกกับตัวเองไหมหรือว่าเราจะขายอสังหาริมทรัพย์อะไรได้ไหมนะครับ
อืม ได้ไหมอ่าได้สองทับเก้าค่ะดวงนี้เขาบอกเป็นดวงที่ต้องเน้นเรื่องการทำบุญไหว้พระตลอดนะเพราะอาจารย์เคยเห็นคนที่มีเลขเก้าเนี่ยนะคะมีคนหนึ่งที่มาดูดวงเนี่ยเขาได้ไปปล่อยนักโทษประหารเนี่ยหูปุ๊บนะหูเงินเข้าในบัญชีแบบทำธุรกิจส่งออกอะหูไม่รู้ได้เท่าไหร่เยอะมาก
อืม ครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับเอาเอามาที่ เอส เอ็ม เอส หน้าจอหน่อยจ้า
ค่ะ
นะตอนนี้ไม่มีโชคลาภนะครับจะทำยังไงครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีโชคลาภอาจารย์เน้นนะอาจารย์เน้นว่าหนึ่งคุณเองเนี่ยถ้าเป็นคนสวดมนต์ทำบุญอยู่แล้วนะคะอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเพราะบางครั้งมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวขัดลาภแต่ถ้าทำยังไงแล้วทุกอย่างแล้วเนี่ยอย่างที่บอกแล้วเนี่ยเป็นคนทำบุญนะ
อืม ครับ อืม อืม
ก็ยังไม่ได้อาจารย์เน้นให้ใช้ยูนาไค
อืมนะครับต้องใช้ยูนาไคนะครับเอามาที่
นะคะหินยูนาไคนะคะอืม
เอส เอ็ม เอส ต่อมานะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบครับหนึ่งหกถามเรื่องความรักและก็สุขภาพเข้ามาครับ
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าบางทีนะโชคลาภนะอย่างผมเนี่ยอ่ะผมก็อาจารย์บอกบวกนะหรือเพิ่มขึ้นไปผมก็ไม่ได้เพิ่มนะครับเพราะมั่นใจในทะเบียนรถนะครับบางทีแฟนที่บ้านฝันเหมือนกันอาจารย์ฝันว่าเลขอายุนะเขาก็เล่นกลับไปกลับมาได้โชครู้
อืม ใช่ อ่ะความรักสุขภาพสามทับหกนะเขาบอกว่าสุขภาพไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ถ้าเป็นถ้าเป็นอาจจะเรื้อรังแต่เป็นจิ๊บจิ๊บแต่รำคาญเป็นแบบรำคาญเป็นเป็นหายแต่ด้านความรักเนี่ยก็เขาบอกว่าต้องดูคนที่เหมาะสมจริงๆเพราะว่าคือเราเป็นคนขยันไม่อยู่นิ่งอ่ะ
อืม ครับ อ๋อ อ๋อเราเป็นคนขยันแต่สุขภาพไม่เป็นไรเจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวกินยาหายนะครับอ้าวต่อมาครับบ้านเลขที่นะครับหนึ่งสี่ห้า
ใช่ยังไงรักษาหายนะคะ หนึ่งสี่ห้าค่ะ
ดีไหมจะรวยไหมนะครับอ่า
จะ จะจะอยู่บ้านนี้รวยหรือว่าคุณเองจะรวยจริงๆถามว่าถ้าจะรวยไหมเนี่ยคุณเองต้องเขียนวันเดือนปีเกิดมาเพิ่มนิดนึงต้องขอนิดนึงแต่ถ้าถามว่าบ้านหลังนี้อยู่ดีไหมอยู่ดี
อ่า ก็ ฮะ อืม อยู่ดีไหม
อยู่แล้วดีแต่ว่าบ้านหลังนี้ขอนิดนึงว่าถ้าช่วงประมาณช่วงสงกรานต์เนี่ยปีใหม่ไทยเนี่ยให้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือนิมนต์พระมาสวดทำบุญบ้านนิดนึงจะดี
อืม จะดีขึ้นอ๋อนะครับอ่ะมาที่สายทางบ้านครับจังหวัดตรังครับสวัสดีครับ
อืม ในช่วงนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุกัญญานะค่ะเชิญค่ะ
ครับ คุณสุกัญญาเชิญเลยครับ
ค่ะ อยากถามเรื่องลูกเลยค่ะ
อ้าวว่าไงจ๊ะ
ว่าค่ะ เชิญค่ะ ว่า
ถามได้เลยครับ
ลูกลูกอะไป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 ติดผู้หญิงอยู่ที่อื่นนะคะเขาอยู่บายสบายดีไหมเขาไม่ติดต่อกลับมาเลยค่ะ
โอเค
อืมแม่
ได้เลยค่ะ ไปนานออกไปนานหรือยังคะ
นี่
เป็นอย่างนี้นานยังคะ
ก็สักสองเดือนได้แล้วค่ะ
สองเดือนได้แล้วเนี่ยความนะ
โอเค อ่ะ ลองนึกถึงคุณลูกไว้นะคะ
นึกนึกถึงหน้าลูกชายไว้นะครับนะ
อืม ว่าสบายดีไหมไม่ติดต่อกลับมาเลยนะเนี่ย
แม่ได้ อืม นะบางทีได้ได้แฟนห่วงแม่นะอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะออกคำพยากรณ์ให้นะครับพี่สุกัญญา
อ่ะ ก็ในนี้เขาบอกว่าสบายดีค่ะ
ครับ
ไม่มีปัญหาอะไร ก็เขาเรียกว่าอะไรคะ ก็ทำงานทำมาหากิน เพราะขึ้นไหมทองเนาะ
อืม
ทำมาหากินกันอยู่นะคะ ก็ยังสบายดี
อืม
นะคะ แต่เรื่องการติดต่อกลับมาคงจะอีกสักระยะหนึ่ง
อิสยาบางทียังกลัวอยู่ว่าเอ๊ะอยู่ๆออกจากบ้านไปอยู่กับแฟนเอ๊ะถ้าเกิดกลับมาโทรมาแม่จะว่าไหมจะ
ใช่ จังหวัดตรังด้วยนะ
อืมจะห่วงไหม
ขึ้นชื่อด้วยหมูด้วยนะเดี๋ยว
หมูย่างหมูย่าง
เออ หมูย่างด้วยนะเออนะ
นะครับอ้าวคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะครับลูกชายเขาคงจะรอปรับสภาพรอให้คุณแม่อารมณ์ดีๆแล้วเดี๋ยวจะโทรกลับมานะครับเพราะว่าตอนนี้เราแบบมานะข้าวใหม่ปลา
ค่ะ ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าค่ะขอบคุณค่ะ
มัน จ้าขอบคุณมากครับนะครับบางทีนะอาจารย์ด้วยความเป็นห่วงอ่ะแต่
ค่ะ
อืม
ลูกอ่ะถามจริงว่าอยากจะกลับบ้านไหมก็อยากไอ้ห่วงทางนู้นก็ห่วง
ใช่ แต่กลัวแม่สิจะดุอ่ะ
ใช่จะเอา
อืม
แม่เดี๋ยวเอา
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวมีหลานแล้วก็น่ารักนะแม่ <laughs> นะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับดวงชะตาของแต่ละท่านนั้นนะครับต้องบอกว่าเขาเรียกว่าชีวิตหรือว่าตารางเส้นกราฟเนี่ย
หลากหลายหลากหลายนะคะอืมใช่
มันไม่เท่ากันนะครับบางคนก็ขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บนะครับระหว่างที่ขึ้นก็อย่าคิดว่าตัวเราขึ้นจนโดดเด่นแล้วนะครับมันต้องมีหลุมอากาศ
อืมระวังยิ่งขึ้นสูงมันจะตกลงมาแล้วมันจะเจ็บนะมันจะหักทั้งตัวนะ
ใช่บางทีเราไม่ได้ระวังอืมนะครับแต่ว่าท่านใดที่ดวงกำลังเขาเรียกว่าตกตกอยู่นะครับเราก็อย่าไปท้อแท้กับดวงชะตากับชีวิตนะครับก็พยายามหมั่นนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะครับอย่างที่อาจารย์บอกไป
<laughs> ค่ะ อืม อืม ตลอดค่ะ
ทุกอย่างมันจะหนุนนำให้เราดีขึ้น
ถูกต้อง
บางทีนี่การสวดมนต์ก็ทำให้เกิดปัญญานะอาจารย์
ถูกต้อง ทำให้จิตใจสงบเนาะ มีสมาธิด้วยค่ะ
อืม นะครับก็หลายเรื่องราวแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านสามารถที่จะโทรมาพูดคุยได้ในรายการสดๆหรือว่าส่งทาง เอส เอ็ม เอส เข้ามาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจดวงชะตาไปฟังคำพยากรณ์ดีๆ
ใช่ค่ะ อืม
นะอาจารย์นะแล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าเอออ๋อหนทางข้างหน้าวิบากกรรมมันเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับเราจะเลี่ยงมันยังไงหลบไปทางไหน
ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหมอาจารย์คดีความทุกคนไม่อยากมีแต่ถ้ามีแล้วเอ้ยเราจะทำยังไงเอามาที่
ไม่มี ไม่อยากมี
เอส เอ็ม เอส ยังพอทันนะอาจารย์นะ
ค่ะ
วันพฤหัสนะครับที่สามตุลาคมครับสองหนึ่งหนึ่งนะครับลพบุรีถามเรื่องการเงินการงานแล้วก็ถามคู่เข้ามา
อือหือ
อ่านะครับในช่วงนี้ก่อนที่จะไปพักเบรกนะครับ
ค่ะ
คุณพยุง นะครับถามเข้ามา
โอเคนะคะสามทับหนึ่งนะ
ครับ
เรื่องการงานเขาบอกเหมาะกับเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็ทำงานที่แบบหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันหรือยุ่งๆ เช่น บางคนทำแบบเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
อือฮึ
คือขายของหลายๆอย่างนะคะ หรือทำงานหลายๆอย่างนะคะแล้วเขาบอกว่าเรื่องการเงินเขาบอกว่า
ครับ
ก็ยังเข้ามาไม่ดีนักนะคะ ได้เป็นแบบเบี้ยหัวแตกนะคะส่วนสุขืภาพปีนี้ดีขึ้นปีที่แล้วไม่ดี
อืม อ ม
ด้านความรักก็ระวังนิดนึงละกัน เพราะดวงเปลี่ยนคู่บ่อย
อ้าวไม่เป็นไรอย่างน้อยถึงการเงินจะสะดุดบ้างแต่ว่าทุกอย่างราบรื่นนะ
นะคะ อืม
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการรัตนมณีอียิปต์มนตราครับสักครู่ครับ
บุญ บาป ความแตกต่างระหว่างพระอรหันต์กับคนธรรมดา นิพพานไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตในโลกสมมุติ อย่างไม่ยึดติดในสมมุติ ค้นพบบทเรียนของการมีชีวิตได้ ในลีลาพระอรหันต์ บทเรียนชีวิตไม่ติดสมมุติ โดยเทียรนันท์ อีกหนึ่งคุณภาพจากสำนักพิมพ์กรีนปัญญายาณ
ใช้จักรยานประหยัดพลังงานและได้ออกกำลังกาย